สวัสดีค่ะทุกคนเปิดต้นปี สองพันยี่สิบสาม มานะคะ น้ำหอมหลายๆแบรนด์เนี่ยก็ผลิตกลิ่นใหม่ออกมานะคะ ให้สาวกน้ำหอมได้ชื่นชมกันนะคะ ก็ตามแทบจะไม่ทันเลยเพราะว่าหลายแบรนด์นะคะแล้วก็เยอะมากๆเลยค่ะสำหรับปูเนี่ยปูจะมาพร้อมกับน้ำหอมนะคะที่เป็นกลิ่นใหม่กลิ่น My Way สองพันยี่สิบสาม จากบ้าน Giorgio Armani นั่นเองค่ะสำหรับใครที่เคยใช้กลิ่นหอมของ My Way มาแล้วนะคะ ก็คิดว่าน่าจะชอบเพราะว่าปูอะได้ดมกลิ่น My Way ที่ออกมาก่อนหน้านี้นะคะ แต่ก็ไม่ได้ซื้อนะคะ คือได้ตัว test มาแล้วก็ชอบมากๆ รู้สึกว่าเขาเป็นความหอมที่สดชื่นสบายๆนะคะ แล้วปูก็มาพร้อมกลิ่นใหม่ล่าสุดนะคะของ My Way Giorgio Armani นะคะ ซึ่งเพิ่งออกมาปลายเดือนมกราคม สองพันยี่สิบสาม นั่นเองค่ะ จะให้ดูก่อนนะคะ อันนี้ก็เป็นกล่องของเขานะคะ เราก็อาจจะคุ้นหูคุ้นตากับกล่องของเขาด้วยเช่นกัน แล้วก็เนี่ยค่ะ เป็นกลิ่นใหม่ล่าสุดที่เพิ่งออกมาสดๆร้อนๆนะคะ เมื่อปลายเดือนมกราคม สองพันยี่สิบสาม เป็นกลิ่น My Way นะคะ ที่เป็นของบ้าน Giorgio Armani นั่นเองค่ะ แล้วก็อันนี้นะคะอยู่ในปริมาณที่ สามสิบ มิลลิลิตร ในราคาประมาณ หกสิบเจ็ด ยูโร ถ้าคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ สองพันสี่ร้อยสิบสอง บาท แต่ปูคิดว่าที่ไทยน่าจะราคาราวๆประมาณ สามพัน ถึง สี่พัน บาทนะคะ ปูก็คาดการเอาเพราะว่าที่เมืองไทยเนี่ยราคาน้ำหอมนะคะ จะแพงกว่าทางฝรั่งเศสประมาณครึ่งๆเลยค่ะ ก็อยู่ราวๆเนี้ยค่ะ คือทางฝรั่งเศสเนี่ยจะซื้อน้ำหอมได้ถูกกว่านั่นเองค่ะ แต่ว่าในบางเว็บไซต์ในบางช็อปนะคะ ปูเช็คราคามาเนี่ยราคาจะไม่ได้อยู่ที่ หกสิบเจ็ด ยูโรนะคะ ราคาบางร้านในที่เป็นร้านร้านน้ำหอมเนี่ยนะคะ จะอยู่ประมาณ แปดสิบ ยูโรเลยค่ะ ก็ปูก็เลือกเอานะคะที่ราคาที่มัน เป็นตัวที่แบบว่า drop ลงมานิดนึง เพราะว่าในหลายๆเว็บนะคะ ในหลายๆร้านเนี่ยราคาน้ำหอมนะคะ ไม่เท่ากันเลย แล้วตัวนี้ปูก็สั่งมาจากเว็บไซต์ Armani ของทางฝรั่งเศสโดยตรงนั่นเองค่ะ ก็พอปูรู้ว่าเขาจะออกกลิ่น My Way ตัวนี้มานะคะ พอปูเห็นขวดนะคะที่เป็นแบบไล่เฉดสีสวยๆเนี่ยปูก็เลยมีความอยากได้ลองด้วยและอย่างหนึ่งเป็นคนที่ชอบน้ำหอมด้วยแล้วก็เป็นการที่เราได้อัปเดตกลิ่นใหม่ล่าสุดของปีด้วยนั่นเองค่ะ ก็เป็นอะไรที่หอมสดชื่นแล้วก็เย็นสบายมากๆเลยค่ะ และนอกจากนั้นแล้วเนี่ยนะคะในขวดน้ำหอมอันนี้นะคะ ที่เป็นกลิ่นใหม่ล่าสุดเนี่ยก็ยังเป็นขวดที่แบบสามารถเติมได้นะคะ เป็นขวดที่แบบ refill ได้นั่นเองค่ะ ก็คือถ้าหมดขวดนี้เราก็สามารถซื้อตัวที่เป็นตัวขวดเติมมาได้นั่นเอง เพราะว่าในหลายๆแบรนด์หลายๆผลิตภัณฑ์นะคะ เขาก็จะผลิตพวก packaging ออกมาที่ทำให้เราเนี่ยสามารถได้รีไซเคิลได้หรือว่าสามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้เพื่อลดภาวะโลกร้อนนั่นเองค่ะ แล้วก็กลิ่นนี้นะคะ My Way กลิ่นล่าสุด สองพันยี่สิบสาม เนี่ยก็จะเป็นกลิ่นแนวโทน Floral Woody แล้วก็กลิ่นมัสนั่นเองค่ะ มาถึงส่วนที่เป็นโน้ตของน้ำหอมกันบ้างนะคะ เพราะว่าก่อนที่ปูจะซื้อเนี่ยก็อ่านโน้ตมานะคะ แต่ก็ไม่ได้ไปดม test ที่ไหน เพราะว่ามีอยู่วันหนึ่งที่อยากจะไปดม test ที่ร้านน้ำหอมเนี่ยก็กลิ่นนี้ก็ยังไม่ออกมานั่นเองค่ะ ปูก็เลยไม่ได้ดม test แต่คิดว่ามันน่าจะหอม เพราะว่าจากเคยดม My Way ก่อนหน้านี้ที่ได้เป็นตัว test มาก็ชอบแล้วก็รู้สึกว่ามันหอมมากๆเลยนั่นเองค่ะ ก็เลยไม่ลังเลนะคะ คิดว่ากลิ่นเนี้ยต้องหอมอย่างแน่นอนปูก็เลยได้ซื้อมานั่นเองค่ะ มาฟังกันใน top note กันค่ะ top note เนี่ยเขาก็จะมี Orange Blossom ที่ได้มาจากประเทศอียิปต์แล้วก็มีในส่วนของ Bitter Orange นะคะ แล้วก็ Calabria Bergamot Calabria ก็คือเมืองที่อยู่ในอิตาลีนั่นเองค่ะ แล้วก็มักเป็นมะกรูดนะคะที่ได้มาจากอิตาลีนั่นเองค่ะ ในส่วน Middle Note นะคะ ก็จะมี Indian Tuberose หรือว่าเป็นดอกซ่อนกลิ่นมาจากประเทศอินเดีย มี French Iris Parida นะคะ หรือว่าเป็นดอกไอริสจากประเทศฝรั่งเศส แล้วก็มีดอกไม้นะคะ มัสมันโลนั่นเองค่ะ ในส่วนของ Base Note เนี่ยก็จะเป็น White Musk นะคะ แล้วก็จะมี Cedarwood หรือว่าไม้ซีดานะคะ ที่มาจากประเทศอเมริกา แล้วก็ Bourbon Vanilla หรือว่ากลิ่นวานิลาที่ได้มาจากประเทศมาดากัสการ์นั่นเองค่ะ ซึ่งวานิลาของมาดากัสการ์เนี่ยนะคะ ก็จะอยู่ในกลิ่นน้ำหอมหลายๆแบรนด์เลยค่ะ เพราะว่าวานิลาที่ได้มาจากมาดากัสการ์เนี่ยจะเป็นวานิลาที่มีความหอมแล้วก็อร่อยด้วยเช่นกันค่ะ สำหรับกลิ่นหอมของ My Way สองพันยี่สิบสาม นะคะ ของ Giorgio Armani เนี่ยก็ถ้าเปรียบเป็นหญิงสาวนะคะ ก็จะเป็นหญิงสาวที่มีความมั่นใจนะคะ เหมือนเดินอยู่บนรันเวย์มีความสง่าผ่าเผย แล้วก็มีความหรูหรา แล้วก็ดูแพงๆอะไรประมาณนี้เลยค่ะ ก็เป็นหญิงสาวที่มีความสวยงามงดงามแบบว่าดูเป็นสาวที่แบบมั่นใจอะไรเงี้ยนะคะ คือไม่ได้เป็นสาวหวานนะคะ เป็นความที่สาวที่แบบดูโฉบเฉี่ยวมั่นใจ แล้วก็ซ่อนความมีความเปรี้ยวๆ เป็นสาวเปรี้ยวนิดนึงอะไรเงี้ยค่ะ คือจะออกประมาณนั้น แล้วก็มีความรู้สึกหอมสดชื่น แล้วก็เย็นสบายนะคะ แล้วก็เหมาะกับทุกฤดูกาล แล้วก็ทุกโอกาสเลยค่ะ เพราะว่าปูรู้สึกว่ามันหอม แล้วก็มันไม่ทำร้ายคนรอบข้าง แล้วก็เวลาที่ปูฉีดปูก็จะสเปรย์ลงที่เสื้อผ้าด้วยนะคะ แล้วก็ที่ผิวด้วยนั่นเองค่ะ ก็มาฉีดกันเลยค่ะ เพราะว่าปูก็ฉีดมาก่อนหน้านี้ด้วย พออาบน้ำเสร็จแต่งชุดแต่งอะไรเสร็จเตรียมจะออกนอกบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ปูก็จะสเปรย์ด้วยค่ะ ก็คือจะสเปรย์แบบไปที่เสื้อผ้าด้วย แล้วก็ตามที่ประจรด้วยอะไรประมาณนี้เลยค่ะ แล้วก็ปูรู้สึกว่าเวลาที่ test น้ำหอมเนี่ย ถ้าฉีดลงบนกระดาษมันก็จะอีก feeling หนึ่งนะคะ แต่ว่าถ้าฉีดบนตัวเรามันก็จะจะอีก feeling หนึ่งคือมันจะให้ความหอมที่มันอาจจะไม่ได้คล้ายกันมาก ปูก็จะเน้นไปที่ฉีดที่ชีพจรเวลาที่บางทีที่ไปดมที่ร้านน้ำหอมแล้วมันอาจจะมีความแตกต่างเลยนะคะ ปูก็จะฉีดลงบนที่ผิวอะไรเงี้ยค่ะ มันก็วินาทีแรกนะคะ ฉีดลงมาเนี่ยก็จะมีความรู้สึกหอมเป็นแบบกลิ่นดอกไม้ของดอกไม้สีขาวนะคะ แล้วก็รวมกับเป็นความรู้สึกที่เป็นกลิ่นแบบดอกไม้สีขาวรวมๆกัน แล้วก็เป็นกลิ่นมัสด้วย แล้วก็รวมแบบไอริชอะไรทำนองนี้ประมาณนี้เลยค่ะ แล้วก็ในความรู้สึกเนี่ยเป็นกลิ่นที่รู้สึกว่าเป็นความที่ได้ความเย็นสบาย แล้วก็สดชื่นนะคะ แล้วก็ไม่ได้กลิ่นของความเป็นวานิลาค่ะ คือปูจะไม่ได้กลิ่นความเป็นวานิลาเลยนะคะ ถึงแม้ว่าจะทิ้งไว้หลายๆชั่วโมงอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็พอทิ้งไปหลายๆชั่วโมง มันมีความรู้สึกว่ามันคล้ายๆกับกลิ่นของที่เจ้า Prada Paradox ด้วยอะไรประมาณนี้ เพราะว่าปูก็มีเจ้า Prada Paradox ใช้อยู่นั่นเองค่ะ ก็เลยมีความรู้สึกว่า เออทำไมในความรู้สึกพอฉีดเจ้า Prada แล้วก็มาฉีดเจ้าตัวนี้มันความรู้สึกมันใกล้เคียงกันอะไรประมาณนี้เลยค่ะ แล้วก็สำหรับใครที่ได้ใช้เจ้าตัวที่เป็น Prada Paradox มาแล้ว ก็คิดว่าน่าจะชอบกลิ่นนี้ด้วยเช่นกันค่ะ ก็เนี่ยค่ะจะเป็นอะไรที่หอมมากๆเลย แล้วก็แพคเกจจิ้งเนี่ยมีความไล่ไล่เฉดสีกันนะคะ แล้วก็ปูก็ชอบมากๆเลยพอเห็นเขามีความเป็นแพคเกจจิ้งแบบนี้ก็เลยเออสวยด้วยนะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะแล้วก็สามารถเป็นน้ำหอมที่สามารถ refill ได้ด้วยเช่นกันเนี่ยค่ะ สำหรับใครที่เป็นสาวกน้ำหอมนะคะ ต้องมีความได้ลองค่ะ เพราะว่าเป็นกลิ่นใหม่ล่าสุดจากบ้าน Giorgio Armani เป็นกลิ่น My Way สองพันยี่สิบสาม เลยนั่นเองค่ะ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ แล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไป แล้วก็เพื่อจะไม่ให้พลาดคลิปดีๆต่อไปนะคะ ก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไปนั่นเองค่ะ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ